สวัสดีค่ะ กลับมาอยู่กับหยกนะคะ ในรายการ แปดสิบสี่ คารีวิว วันนี้นะคะหยกก็อยู่ที่ แปดสิบสี่ Car Center สาขากาญจนาภิเษกหรือศูนย์รวมรถเดอะเบสให้เช่นเคยนะคะ แน่นอนนะคะว่ารายการ แปดสิบสี่ คารีวิวแบบนี้นะคะหยกก็มีรถมารีวิวให้หนึ่งคันนะคะ นั่นก็คือทางด้านขวามือหยกนั่นเองนะคะ นั่นก็คือ HONDA City หนึ่งจุดห้า V Plus นะคะ ตัวนี้นะคะจะอยู่ที่ปี สองพันสิบเก้า นะคะ แล้วก็ขอบอกเลยว่าไมล์แท้ๆเลยนะคะ ทางเราไม่มีการกอไมล์เลยทั้งนั้นเลยอ่ะเดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ารถกันเลยดีกว่าค่ะ โอเคมาถึงด้านหน้ารถแล้วนะคะ นี่ก็จะเห็นเลยว่าตัวเรือนของเขานะคะ เป็นสีเงินแบบนี้คือสวยงามมากซิ่งมากแล้วก็เท่มากๆเลยนะคะ นี่ด้านหน้าเขานะคะ ก็จะตกแต่งด้วยโครเมียมแบบนี้เลยนะคะ โครเมียมแบบยาวมากไปถึงตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็ไฟนงไฟหน้านะคะ ก็เป็น แอล อี ดี Projector ด้วยนะคะ นี่สวยงามมากเลยนะคะ แล้วก็ขอบอกเลยว่าคันนี้นะคะ ลูกค้าเก่านะคะ คือตกแต่งด้วยสเกิร์ตรอบคันเลย คือลูกค้าเก่าก็คือเพิ่มมานะคะ นี่ก็คือเพิ่มลุคแบบลุคเท่ๆให้กับตัวรถมากเลยนะคะ ขอบอกเลยว่านี้เป็นหน้าเดิมๆเลยนะคะ ของของเขาเลยของ City เลยนะคะเอามาในส่วนของล้อนะคะ ล้อนี้นะคะก็จะเป็นล้อแม็กนะคะ ซึ่งลูกค้าเก่าก็ตกแต่งมาด้วยเช่นกันนะคะ ดูเลยว่ามันเข้ากับตัวรถมากๆเลยนะคะ แบบเพิ่มความเท่ให้กับตัวรถ เพิ่มความโฉบเฉี่ยวสปอร์ตให้กับตัวรถมากๆเลยนะคะ ดูได้เลยเป็นสีดำแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ในส่วนขอบขอบของล้อนะคะ ก็จะอยู่ที่ขอบ สิบเจ็ด นิ้วนะคะ นี่ดอกยงดอกยางของแบบของล้อคือยังแน่นปักๆอยู่เลยนะคะอ่าแล้วก็ตรงนี้นะคะก็มีไฟเลี้ยวตรงซุ้มล้อด้วยนะคะ นี่คือกระจงกระจกข้างก็แบบ เป็นสีเงินตัดสีดำแบบนี้ ตรงนี้ก็คือมีที่บังแดดสีดำตรงนี้นะคะ แล้วก็เขียนว่า City แบบว่าเท่ๆเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาเปิดประตูดูแบบว่าเม็ดองเม็ดอาร์โครงทรงโครงสร้างกันดีกว่า นี่เปิดให้ดูเลยนะคะ นี่ว่าเม็ดอาร์คของเขานะคะ ยังอยู่ครบถ้วนสมบูรณ์แบบเวอร์ๆเลยนะคะอ่านี่ดูได้เลย นี่นี่แล้วก็ตรงนี้นะคะรอยแบบว่านงรถอะไรรอยน็อตไม่มีขันอะไรทั้งนั้นเลยนะคะ ก็คือเป็นสีเดิมจากจากโรงงานเลยนะคะ ดูได้เลย คือสวยงามมากๆเลยนะคะ อ่าอ่ะเดี๋ยวเราไปดูเม็ดอาร์คตรงประตูหลังดีกว่าว่าเออหลอกลวงหรือเปล่าประตูหน้าครบแต่ประตูหลังไม่ครบหรือเปล่าอ่าไม่มีนะขอบอกเลยว่า นี่แป๊บหนึ่งอ่านี่เม็ดองเม็ดอาร์คคือครบถ้วนแบบสมบูรณ์เวอร์คือบอกเลยว่ารถคันนี้คือแบบเท่สปอร์ตแล้วก็สวยงามมากเลยนะคะ อ่ะ นี่แล้วก็ตรงนี้นะคะไม่มีรอยขันอีกเช่นกันนะคะ ตรงข้างๆประตูนะคะ ก็คือเป็นของเดิมๆจากโรงงานไม่มีแบบว่าเพิ่มเติมอะไรทั้งนั้นนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ตรงประตูจับอะไรเอ่ยถังน้ำมันเอ่ยก็คือเป็นลาย Kevlar ทั้งหมดเลยนะคะ คือแบบพรีเมียมมากๆเลยนะคะคันนี้อ่ะเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังของรถกันดีกว่านะคะ โอเคมาถึงด้านหลังของรถแล้วนะคะ นี่ก็จะเห็นเลยว่าเขาก็จะมีสปอยเลอร์ตกแต่งมาด้วย เพิ่มความเท่ความสปอร์ตให้กับตัวรถมากเลยนะคะ แล้วก็ไฟท้ายด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นรมดำด้วยนะคะ คือดูเท่ดูโฉบเฉี่ยวขึ้นไปอีกแบบอีกหลาย step เลยนะคะอ่าแล้วก็ด้านหลังนะคะ ก็มีเซ็นเซอร์กันชนให้ถึง สอง จุดเลยนะคะ ดูสกงสเกิร์ตขอบอกเลยว่าคันนี้รอบคันจริงๆนะคะสเกิร์ตอ่ะเดี๋ยวเรามาเปิดท้ายของเขากันดีกว่าว่าด้านในจะกว้างขวางขนาดไหนนะคะ นี่เปิดท้ายมาแล้วนะคะ ก็ถือว่ากว้างพอสมควรเลยนะคะ ค่อนข้างกว้างเลยอ่ะเดี๋ยวเรามาเปิดตรงนี้ว่ามีอุปกรณ์อะไรให้นะคะ นี่เปิดมาแล้วนะคะ ก็จะมีอุปกรณ์ อ่ายางอะไหล่นะคะ มีอุปกรณ์แม่แรงนะคะ ถือว่าอุปกรณ์ครบถ้วนเลยนะคะ นี่ถ้าใครซื้อกับเราเราก็คือให้ไปยกเซตเลยนะคะ ทั้งยางอะไหล่ทั้งอะไรก็คืออุปกรณ์ครบมากอ่ะเดี๋ยวเราไปดูห้องผู้โดยสารกันเลยดีกว่านะคะ ว่ามีฟังก์ชันอะไรที่แบบเด็ดๆกันบ้างค่ะ โอเคเข้ามาแล้วนะคะ ขอสตาร์ทรถแป๊บหนึ่งนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบว่า push start นะคะ นี่สะดวกสบายมากๆเลยนะคะ นี่โอเคเข้ามาแล้วขอปรับแอร์นิดนึง โอเคเข้ามาแล้วนะคะ ภายในของเขานะคะ ก็จะเป็นสีดำแบบนี้เลยนะ สีดำตัดกับสีเทานะคะ ด้านบนนะคะ คือดูสวยงามดูเท่มากๆเลย นี่บอกเลยว่ามีการันตีจากขายดีด้วยนะคะ นี่ ดูแบบว่ารถแบบ คือมีการันตีอ่ะเออ ไม่ต้องกลัวอะไรเลยนะคะ นี่แล้วก็ดูตรงคอนโซลของเรานะคะ คอนโซลของเขานะคะ ก็จะเป็นสีดำตัดกับสีเงินแบบเขาเรียกว่าลมดำอ่าตัดกับลมดำแบบนี้นะคะ ก็คือดูเท่มากๆเลยนะคะอ่าแล้วก็มาในส่วนของพวงมาลัยกันบ้างดีกว่า พวงมาลัยของเขานะคะ ก็จะเป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ ด้านซ้ายนะคะ นั่นก็คือแบบว่าสามารถเพิ่มเสียงลดเสียงได้นะคะ แล้วก็แบบ media ต่างๆ คือตรงนี้ได้หมดเลยนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะก็สามารถรับสายโทรเข้าโทรออกได้นะคะอ่าแล้วก็ มาในส่วนด้านขวามือของหยกนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะมีปุ่ม Econ ให้ด้วยนะคะ นั่นก็คือปุ่มประหยัดพลังงานนั่นเองนะคะ นี่บอกเลยว่าออปชันอันนี้ก็คือห้ามพลาดเลยนะคะอ่าแล้วก็ในส่วนของไมล์ของเขานะคะ ก็จะเป็นเรือนไมล์ดิจิตอลนะคะ นี่มาในส่วนของจอนี้บ้างดีกว่า จอนี้นะคะก็จะเป็นจอแบบ touch screen นะคะ นี่สามารถเชื่อมบลูทูธเชื่อมอ่า เอ็ม พี สอง อ่าฟัง เอ็ม พี สาม ได้นะคะ แล้วก็สามารถเสียบ ยู เอส บี ได้นะคะ แล้วก็มีแบบว่า เอ ยู เอ็กซ์ อะไรอย่างนี้ได้หมดเลยนะคะอ่าแล้วก็ลงมาอีกนิดนึงนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของแอร์นะคะ แอร์นี้ก็สามารถปรับเป็นออโต้ได้นะคะ นี่ปรับพัดลมก็ฝั่งนี้นะคะ แล้วก็ปรับอุณหภูมิก็ฝั่งนี้นะคะ โอเค แล้วก็เลื่อนลงมาอีกนิดนึงนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะมีที่จุดบุหรี่ให้หนึ่งอันนะคะ แล้วก็เลื่อนลงมาอีกก็มีที่วางแก้วน้ำให้ถึงสองแก้วเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของเกียร์นะคะ เกียร์ก็จะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ นี่มีบงมีมีเบรกมือแบบ พร้อมเวอร์อ่าแล้วก็เปิดตรงนี้มาอ่าตรงนี้มีก็มี ที่ใส่แก้วน้ำให้หนึ่งแก้วนะคะ แล้วก็เอ้ยไม่ใช่หนึ่งแก้วมีที่ใส่แก้วน้ำให้ถึงสองแก้วเลย แล้วก็นี่มีอีกชั้นหนึ่งก็คือไฮโซโกเกเวอร์นะคะอ่ะแล้วก็ในส่วนของเบาะนะคะ เบาะอันนี้นะคะก็จะเป็นเบาะหนังสีดำเลยนะคะ สีดำล้วนเลยได้ก็ดำคือดูเท่มากดูสปอร์ตมากเลยนะคะอ่าแล้วเดี๋ยวเราไปดู ผู้โดยห้องผู้โดยสารด้านหลังกันดีกว่าว่าโลงเขาจะกว้างขวางขนาดไหนนะคะ โอเคมาถึงด้านหลังแล้วนะคะ นี่ด้านหลังเขาก็คือจะกว้างขวางแบบนี้เลยนะคะ ถือว่ากว้างขวางมากๆนะคะ เพราะว่าหยกเนี่ยยืดแขนยืดขาได้แบบสะดวกสบายมาก แล้วก็ผู้ใหญ่ก็คือนั่งได้สามคนไม่เบียดเลยนะคะ แล้วก็เบาะหลังก็จะเป็นสีดำอีกเช่นกันนะคะ บอกเลยว่าใครได้คันนี้ไปนะคะ ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคามาก เพราะว่ามันเป็นแนวแบบสปอร์ตสปอร์ตเท่ๆเนาะเออหญิงก็ได้ชายก็ได้นะคะสำหรับคันนี้นะคะ แล้วก็เครื่องก็คือแบบซิ่งๆเลยเครื่องแบบแรงนะคะ แล้วก็ราคาเนี่ยประหยัดมากๆเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องของเขากันดีกว่านะคะ ว่าของเครื่องห้องเครื่องของเขาจะเป็นยังไงนะคะ โอเค มาเปิดฝากระโปรงกันเลยดีกว่า นี่ก็มีที่เสียบแบบนี้เลยนะคะ นี่โอเคตรงนี้ นี่ก็คือเข้ามาดูได้เลยนะทุกคนคือเครื่องมันแบบ ถือว่าสภาพค่อนข้างดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็เป็นเครื่องเดิมๆจาก Honda เลยนะคะ นี่ก็คือเม็ดองเม็ดอาร์คอะไรยังอยู่ครบเลยนะคะ แล้วก็น็อตนะคะ บางตัวคือไม่ขันเลยนะคะ บอกเลยว่าใครได้ไปถือว่าคุ้มค่าจริงๆนะคะ เพราะว่าเครื่องของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ขนาด สี่ สูบเลยนะคะ แล้วก็เครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี แล้วก็ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด แรงม้าเลยนะคะ บอกเลยว่าเครื่องแรงช่วงล่างนิ่ม แล้วก็คุ้มค่าคุ้มราคาออปชั่นแน่นเวอร์นะคะคันนี้อ่ะเดี๋ยวเราไปพูดราคาแล้วก็เลขไมล์ของเขาด้านหน้ากันเลยดีกว่าค่ะ โอเค จบไปแล้วนะคะกับการรีวิว HONDA City นะคะ หนึ่งจุดห้า V Plus นะคะ รถคันนี้นะคะจะอยู่ที่ปี สองพันสิบเก้า นะคะ แล้วก็ราคาของเขานะคะจะอยู่เพียงแค่ สี่แสนนะคะ ห้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ใครได้ไปนะคะ ขอย้ำอีกหลาย ๆ รอบเลย เพราะว่ามันคุ้มค่ามากจริงแล้วดูรถได้เลยว่ารถมันมีเอกลักษณ์มากเลยนะคะ คือแบบมันแบบสายซิ่งสายสปอร์ตอะไรอย่างนี้ก็คือห้ามพลาดเลยนะคะ เพราะว่าคุ้มค่ามากจริงๆนะคะ แล้วก็ แปดสิบสี่ คาของเรานะคะ จะไม่มีการกอไมล์อะไรใด ๆ ทั้งสิ้นนะคะ ถ้าลูกค้าตรวจเจอก็คือยินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวนอีกเช่นกันนะคะ แล้วก็ทางเรานะคะมีรับประกันหลังการขายนะคะ นั่นก็คือรับประกันเครื่องนะคะ รับประกันเกียร์นะคะ ภายใน หนึ่ง ปีนะคะ แล้วก็อะไรอื่นๆอีก หนึ่ง เดือนด้วยกันนะคะ บอกเลยว่าโปรโมชั่นก็จุกอะไรก็จุกก็คือแบบพลาดไม่ได้แล้วนะคะ ดูรถมีแถมมีอะไรนะ พี่ๆจากขายดีนะคะ แล้วก็จาก Good Inspection นะคะ มาตรวจสภาพรถนะคะ ให้ถึง สามร้อยกว่าจุดเลยก็คือมั่นใจได้หายห่วงเลยนะคะอ่าสำหรับวันนี้นะคะหยกต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ใครนะคะที่อยากจะสอบถามเพิ่มเติม หรือว่าอยากจะดูข้อมูลรถเพิ่มเติมเนี่ยก็สอบถามมาได้ได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ แปด สี่ แปด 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 สี่ สี่ นะคะ หรือ ไลน์ นะคะ แอท แปดสิบสี่ Car Center นะคะ แล้วก็ Facebook นะคะ แปดสิบสี่ Car Center นะคะ แล้วก็ YouTube นะคะ แปดสิบสี่ Car Center Channel นะคะ ก็คือสามารถทักมาได้ทุกช่องทางเลยนะคะ หรือใครที่อยากจะสอบถามโปรโมชั่นอะไรต่างๆ ก็สามารถดูรายละเอียดที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ มีบอกอยู่นะคะอ่ะสำหรับวันนี้ต้องลากันไปก่อนค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา car for sure dot com.